ระบบห้วงมิติกับการกักตุนเนื้อหมู10,000ตัวก่อนวันสิ้นโลก เมื่อวันสิ้นโลกปะทุขึ้น มนุษย์นับไม่ถ้วนจะกลายเป็นซอมบี้ เหลือเพียงมนุษย์แค่ไม่กี่คน เฉินลั่วจะรอดจากวันสิ้นโลกได้หรือไม่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด แต่ฉันนั้นได้เดินทางข้ามเวลามา ฉันคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในวันสิ้นโลก ราชาแห่งโลกห้วงมิติ งั้นชีวิตนี้ฉันขอตุนเสบียงไว้สักพัก สักพันล้านตัว ก่อนแล้วกัน เป็ดย่าง ฝากกดติดตามและกดด้วยนะครับ อ่านก่อนใคร ระบบห้วงมิติการกักตุนเนื้อหมู10,000ตัวก่อนวันสิ้นโลก 10,000 ตันวันสิ้นโลกนะพูดผิด คุณเฉินไก่ทอด100ตัวที่คุณขอมาส่งตรงตามเวลาที่คุณสั่งแล้วครับ คุณเฉินโปรดตรวจสอบสินค้าก่อนเป็ดย่าง100ตัวอยู่ข้างใน รถบรรทุกสีเทาคันนั้นครับ คุณเฉินไก่ตุนเห็ด เป็ดและเบียร์100กระป๋องที่คุณต้องการ คุณเฉินนี่ซี่โครงหมูเปรี้ยวหวาน100ที่ของคุณ คุณเฉินนี่ปลา100ตัวที่คุณต้องการ โอเคพวกคุณกลับไปได้แล้ว ตกลงงั้นพวกเราไปก่อนนะลาก่อนคุณเฉิน ซื้อของมากมายขนาดนี้อดอยากมาตั้งแต่ชาติที่แล้วหรือไง หรือว่าเขาจะเป็นคนรวยที่ชอบตามอำเภอใจ ฉันคิดว่าคนรวยที่โง่ไม่ที่มีเงินแต่ไม่มีสมองมากกว่า รู้สึกดีจริงๆที่ได้อยู่ในท่ามกลางอาหารที่สดใหม่และอร่อยมากมายขนาดนี้ ใครจะไปคิดว่า เมื่อ3วันก่อนฉันยังดิ้นรนอยู่กับการต่อสู้และอยู่กับความอดอยากในวันสิ้นโลกอยู่เลย เป็ดย่าง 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 ใช่สิเหลือเพียงแค่ 27 วัน เท่านั้นโลกก็จะปะทุ ของวันสิ้นโลกแล้ว มนุษย์ถึงเวลานั้นมนุษย์กว่า 80% ในโลกก็จะกลายเป็นซอมบี้ ในบรรดามนุษย์ที่เหลืออยู่ 90% ของพวกเขาก็จะตาย ด้วยน้ำมือของซอมบี้ และมนุษย์ที่เหลืออยู่ ก็จะเริ่มวิวัฒนาการ และเริ่มมีพลังเหนือธรรมชาติ มีทั้งกายภาพพลังธาตุ และพลังด้านจิตวิญญาณ และสิ่งที่มนุษย์เชี่ยวชาญก็คือความสามารถของระบบห้วงมิติที่หายากมาก และฉันก็ถูกเรียกว่า ราชาแห่งห้วงมิติ แต่ตั้งแต่ฉันเชี่ยวชาญความสามารถแห่งห้วงมิตินี้ การต่อสู้และเอาชีวิตรอดในวันสิ้นโลกของฉันก็เหมือนกับการที่ปลาอยู่ในน้ำ แต่น่าเสียดายที่ฉันรอดชีวิตมาได้ แต่ผู้รอดชีวิตทั้งหมดกลับต้องตาย หลังจากโลกนั้นโลกก็เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ และฉันก็ไม่เห็นมนุษย์ที่เหมือนกับฉันอีกเลย การอยู่คนเดียวนั้นมันเหงามาก และฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว ไม่คาดคิดเลยว่าฉันจะได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง และย้อนกลับมาก่อนที่วันสิ้นโลก 27 วัน และแม้ว่าความสามารถและพลังอื่นๆของฉันจะหายไป แต่พลังห้วงมิติของฉันในชาติที่แล้วของฉันยังคงอยู่ อะไรกันนะ ที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดในวันสิ้นโลกเสบียงอาหาร อาหารเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งของผู้คนใครจะทนอยู่ได้โดยไม่มีอาหารล่ะ แถมตอนนี้ฉันยังมีพลังแห่งห้วงมิติที่สามารถหยุดไหลการไหลเวลาของเวลาได้ ฮิฮิ ฉันช่างเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมอะไรมากขนาดนี้ ฉันจะปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือได้ยังไง ฮึเฉินลั่ว ฉันต้องการให้แกมาหาฉันเดี๋ยวนี้ มาที่บริษัทเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันต้องการคุยกับแก ถึงเวลาแล้วสินะ แต่ว่านะคุณลุง ครั้งนี้ผมจะไม่ไร้เดียงสาอีกแล้ว เฉินลั่วเกิดอะไรขึ้นกับแก แกขายหุ้นที่มีมูลค่ามากกว่า 3,000 ล้านหยวน ในราคา 1,000 ล้านหยวนได้ยังไงกัน เรื่องใหญ่ขนาดนี้แกไม่แม้แต่จะมาคุยกับฉันเลยงั้นเหรอ แกเห็นหัวลุงอย่างฉันบ้างไหม เฉินลั่วหากแกถูกข่มขู่แกก็เพียงแค่ประพริบตาหรือหากแกมีปัญหา แกมีปัญหาอะไรก็บอกลุงคนนี้มาได้เลยนะ เขานี่มันแสดงได้เก่งจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะวันสิ้นโลกปะทุขึ้น ฉันคงไม่ได้ยินที่เฉินเฟยลูกชายของเขาพูด ว่าเขาเป็นคนที่วางแผนอยู่เบื้องหลังของการตายของพ่อแม่ของอุบัติเหตุในทางรถยนต์ เฮ้อและค่อยยักยอกหุ้นเดิมของบริษัททิ้งที่พ่อแม่ของฉันทิ้งไว้ให้ฉัน ฉันคิดว่าฉันเป็นคนดีมาตลอดฉันคิดว่าเขาเป็นคนดีมาตลอด แต่ไม่คาดคิดเลยว่าฉันจะถูกเขาปิดบังเรื่องชีวิตนี้มาตลอดชีวิต คุณลุงไม่มีใครข่มขู่ผมเลยทั้งนั้น ผมแค่มีลางสังหรณ์ว่าราคาเนื้อหมูจะสูงขึ้นมากกว่าเดิมอย่างน้อย 50 หยวนต่อจิน ด้วยวิธีนี้ ถ้าผมซื้อเนื้อหมู1,000 ล้านหยวน มันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 5,000 ล้านหยวนได้อย่างได้แน่นอน และถ้าผมกล้าลงทุนมากขึ้น การจะทำให้ได้กำไรนั้นเป็น100หยวนต่อจิน ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เป็นไปไม่ได้ เขากล้าคิดแบบนี้ได้ยังไง หรือว่าเขาจะปัญญาอ่อนไปแล้ว เฮ้อเสี่ยวหลัว งั้นเธอจะขายให้ฉันในราคา1,500 พันล้านหยวนได้ไหม ขอโทษครับคุณลุง ผมได้ขายและลงนามในสัญญาไปแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ที่จะซื้อคืนจากนายน้อยคนนั้นน่ะ เฮ้ย ขอโทษนะครับคุณลุง ผมต้องขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ ไม่เป็นไร เธอไปรับโทรศัพท์กันเถอะ ไอเด็กสารเลวนี่กล้าดียังไงมาทำกับฉันแบบนี้ โดยไม่พูดอะไรสักคำ ฉันจะจัดการไอเด็กเวรนี่ อย่างแกให้สาสมเลยแน่ ใคร คุณเฉิน สุนัขขนสีดำที่มีรอยบาดที่หูข้างซ้ายที่คุณมอบมาหมายให้พวกเราตามหา ตอนนี้พวกเราเจอสุนัขตัวนั้นแล้ว และผมก็ได้ส่งภาพถ่ายให้คุณไปแล้ว คุณโปรดตรวจสอบดูด้วยนะครับ มันเป็นสุนัขที่คุณกำลังตามหาอยู่ไหม หรือว่าอาจจะเป็น ได้ เดี๋ยวฉันจะตรวจสอบเดี๋ยวนี้แหละ หลังจากวันสิ้นโลกปะทุขึ้น พวกที่เบื่อหน่ายกับวันสิ้นโลกก็ได้จัดอันดับสิ่งที่มีชีวิตเหนือธรรมชาติขึ้นมา และอันดับหนึ่งของสกิลระบบห้วงมิติ แน่นอนว่าฉันต้องเป็น ส่วนอันดับหนึ่งที่มีสกิลไฟของคือหลินเหยียนจีที่มีฉายากุหลาบสีแดง สีเลือดและอันดับที่หนึ่งของสกิลสายฟ้ามันคือสุนัขที่รู้จักในการชื่อราชาแห่งสายฟ้าใช่แล้วล่ะ สิ่งมีชีวิตใดก็ตามที่ไม่ได้กลายเป็นซอมบี้ มันมีโอกาสที่จะเกิดความสามารถพิเศษได้เช่นกัน แต่ยังไงก็ตามมันก็แค่เป็นสุนัขตัวหนึ่งที่อยู่ในวันสิ้นโลก ถึงแม้ที่ไม่มีแม้แต่อาหาร ดังนั้นมันก็แค่เนื้อสดๆเดินได้เท่านั้น ไม่มีคนมากนักหรอกที่มีความคิดแบบนี้ และไม่มีใครทำสำเร็จได้ทั้งนั้นหรอกยกเว้นฉัน ฉันที่เป็นคนเดียวที่สามารถและฆ่ากินมันได้ และรสชาติมันช่างแสนอร่อย ใช่แล้วมันนี่แหละ หลักฐานที่คือรอยบาดที่หูซ้ายของมัน ชีวิตนี้ฉันมีอาหารมากมายเพียงพอแล้ว งั้นทำไมพวกเราไม่มาเป็นเพื่อนล่ะ กันล่ะ ฉันสัญญาว่าจะปฏิบัติแกอย่างดี และจะจัดอาหารให้แกด้วย ใช่แล้วตอนนี้ และที่ส่งที่อยู่มาให้ฉันด้วย ฉันจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ รอก่อนนะ พี่ชายคนนี้จะช่วยแก เดี๋ยวนี้แหละ หวังว่าแกจะจดจำฉันไว้ในฐานะเจ้านายของแกนะ 2ระบบห้วงมิติกับการกักตุนเนื้อหมู 10,000 ตันก่อนวันสิ้นโลก คุณลุงผมขอตัวก่อนนะ ผมยังมีสิ่งที่ต้องไปทำน่ะ โอเค งั้นค่อยไว้คุยกันวันหลัง น่าเสียดายที่ชีวิตนี้ ลุงคงไม่มีโอกาสได้คุยกับผมอีกแล้ว เพราะว่าลุงและลูกชายของลุงจะต้องตายในวันสิ้นโลก เหมือนอย่างกับในชาติที่แล้วยังไงล่ะ 1 ชั่วโมงต่อมา ร้านเนื้อสุนัข ดูสุนัขผู้สงสารตัวนี้สิ มันดูไม่เหมือนกับสุนัขที่มีพลังอำนาจในวันสิ้นโลกในชีวิตที่แล้วเลยสักนิด ไม่ต้องกลัว ฉันจะช่วยแกเอง งง เจ้าของร้าน เจ้าของร้าน นี่เจ้าของร้านอยู่ที่ไหน ออกมาหาฉันเดี๋ยวนี้ ฉันมาแล้ว คุณต้องการอะไรจากฉันงั้นเหรอ กล้าดียังไงมาถามว่าฉันต้องการอะไร นี่มันสุนัขของฉันที่ถูกขโมยไปชัดๆ ถ้าฉันมาไม่ทันเวลาแล้วก็ฉันเกรงว่าตาเฮ้ยของฉันคงกลายเป็นสุนัขหม้อไฟไปแล้ว ฉันจำได้ว่าสุนัขตัวนี้มันเป็นสุนัขจรจัดน่ะ มันจะมีไปมีเจ้าของได้ยังไง พี่ชายสุนัขเหล่านี้ฉันซื้อมาจากช่องทางการค้าปกติและสุนัขก็มีลักษณะเหมือนกันหมด คุณอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่า ช่องทางการค้าปกติ ได้ งั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจเพื่อให้เขามาตรวจสอบเรื่องนี้ มันว่ามันจะมาจากช่องทางการค้าปกติจริงๆไหม ไม่มีธุรกิจไหนไม่มีเรื่องชั่วๆ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะรอดไปการสืบสวนครั้งนี้ไปได้ พี่ชายคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้ ทำไมฉันถึงทำไม่ได้ล่ะ เด็กน้อย นายกล้าดีนะ ฉันอยากเห็นนายว่านักว่าอ้อฉันฝึกฝนทักษะการต่อสู้ในวันสิ้นโลกมามากกว่า10 ปี แกไม่สามารถทำอะไรกับคนอย่างฉันได้หรอกอ้าแกยังต้องการที่จะทำร้ายฉันอยู่อีกไหม เจ็บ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 พี่ชาย พี่ชายยกโทษให้ฉันด้วย เถอะ ฉันไม่รู้จริงๆว่าสุนัขตัวนี้เป็นของคุณสุนัขของคุณ ฉันต้องส่งจะต้องไปคิดบัญชีกับคนที่ส่งสุนัขตัวนี้มาแน่แน่นอน วันนี้คุณสุนัขนำสุนัขของคุณกลับไปได้แล้วเลยนะ และคุณก็และฉันก็ไม่ต้องการเงินของคุณสักบาทด้วยคุณโอเคไหม โอเค เห็นแก่ทัศนคติที่ดีของคุณ ครั้งนี้ฉันจะยกโทษให้คุณแล้วกัน เพื่อสุนัขตัวนี้แม้ว่าจะต้องการทุ่มเงินทั้งหมดเมื่อให้มันมาฉันก็ยินดี แต่โชคดีจริงๆที่ฉันได้มาแบบฟรีๆ แผนการสำเร็จ พี่ชายคุณพาสุนัขของคุณกลับไปได้เลยนะ เสียเฮ้ย ตามฉันมา ฉันจะพาแกกลับบ้านของเรากัน ดูจากท่าทางแล้วเขาคงมีจิตวิญญาณอยู่แล้วสินะ ถ้าอย่างนั้นเขาคงจะเข้าใจภาษาของมนุษย์ได้ใช่ไหม เสี่ยวเฮ้ย เขาเป็นใครกัน แต่ว่าเขาช่วยชีวิตของฉันไว้ งั้นเหรอ งั้นฉันก็จะขอตามเขาไปแล้วกันนะ แกมีจิตวิญญาณนี่จริงๆสินะ ตอนนี้ฉันเก็บราชาแห่งสายฟ้าอย่างแกมาเลี้ยงได้แล้ว เฮ้ย จากนี้แกเชื่อฟังฉันในฐานะเจ้านายด้วยล่ะนะฮงงั้นในช่วงเวลาแบบนี้ฉันก็ควรสร้างความสัมพันธ์กับที่ดีกับมันเอาไว้ พวกเราจะไปซื้อเสบียงกันเถอะ ซูต้าจู ในที่สุดฉันก็เจอคุณอีกครั้ง ในชีวิตที่แล้วก่อนที่ฉันจะเชี่ยวชาญในทักษะห้วงมิติ เขาได้ใช้ความสามารถทางกายภาพเขาเพื่อปกป้องฉัน อย่าหันกลับมาวิ่งไปเร็ว ในที่สุดและในสุดท้ายที่สุด เพื่อปกป้องให้ฉันหนีรอดไปได้ เขาก็ได้ฝูงซอมบี้ทำร้ายจนตาย พี่ชายที่แสนดีในชีวิตนี้ฉันจะทำให้คุณได้ลิ้มรสกับความอร่อยแน่นอน